ครับ
สวัสดีครับเทียนทองแดงรถดีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
ก็อยู่นี่เองปทุมนี่เรานี่เองมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ที่เก็บเหล็กกับทูบทองครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุ
สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ โคตรเจ๋งเคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยและได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยฝีมือเข่า
วันนี้มาเจอโคตรเจ๋งนะวางเกมวางแผนไงดี
ตามเกมไปเรื่อยๆ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
<laughs> วันนั้นต่อยกับ
น่าสนใจครับ
เปมั่ง
แพ้
พลาดแพ้คะแนนไปเหรอวันนั้นเวทกี่กิโล
สามสิบหก
วันนี้ต่อยเวทที่
สามเจ็ด
สามเจ็ดถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินสองขีดครับ
สองขีดเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเปล่าพร้อมแจ้งเกิดนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
พร้อมครับ หนึ่งกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบสามไฟ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสุรินทร์ฝากเชียร์เทียนทองแดงรถดีด้วยนะครับ
ฝาก วันนี้พร้อมเอาชนะฝากนะอ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ